คุณอาจจะเห็นที่รองแก้วของแบรนด์กาแฟยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าที่รองแก้วนี้ได้รับการออกแบบพัฒนาแล้วก็ผลิตโดยคนไทย ในขณะที่ทั้งอุตสาหกรรมกำลังปรับตัวเพื่อรับกับเทรนด์ผลิตภัณฑ์รักโลกนะครับ บริษัทไทยอย่าง Sonite Innovative Surfaces เนี่ยก็ได้ผลิต ที่รองแก้วนะฮะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า Starbucks Java Coaster แล้วเราเข้าไปเริ่มทำตัวที่รองแก้วกาแฟเนี่ยให้กับ Starbucks ได้ยังไงครับ
ทางบริษัท Starbucks เนี่ยเขามีกากเนี่ยหรือว่าเศษเหลือทิ้งเนี่ยเยอะแยะมากมายเขาก็ให้โจทย์ทำอะไรได้บ้าง
ก็คือนอกจากที่รองแก้วเนี่ยก็คือสามารถทำกระเบื้องตัวนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะกระเบื้องจะเป็นตัวชิ้นใหญ่
ครับ
ตัวนู้น
กระเบื้องนี่ก็คือเอาไปสร้างร้าน Starbucks จริงๆเหรอครับ
ได้เลยคือไปติดตั้งบนผนังอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
ครับ จากที่เริ่มแรกได้รับโจทย์จนถึงผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้จริงเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นปีเหมือนกันนะคือเนื่องจากว่าเราเนี่ย Sonite Innovative Surfaces เนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตเกี่ยวกับตัวโมเสกกระเบื้องและหินสังเคราะห์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ที่นานเนี่ยคือเรื่องของ R&D ในการ test ว่าใช้แล้วจะไม่มีปัญหาการลามไฟนะ การขีดข่วนนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นต้น
ก็ต้อง test เหมือนวัสดุทั่วไปทุกอย่าง
ทั่วไปเพื่อให้ได้มาตรฐานในการใช้เป็นเหมือนวัสดุตกแต่งภายใน